สำหรับปลั๊กอิน VDO School Title Vlog นะฮะ มาเวอร์ชั่นที่ 3 แล้วนะ เวอร์ชั่นที่ 3 ก็จะมี title นะทั้งหมดอยู่ 20 นะฮะ 20 แบบนะฮะ ก็จะมี รูปแบบ 2 สีนะฮะ แยกได้นะฮะ อย่างนี้แล้วก็ จะมีรูปแบบที่เป็นมีพื้นมาด้วยนะ มีพื้นหลังมาด้วย แล้วก็สไลด์เข้ามานะฮะ ส่วนตัวหนังสือก็จะมีขอบนะฮะ สามารถเปลี่ยนขอบเปลี่ยนสีได้หมดเลย แล้วก็สามารถจับตัวหนังสือวางไปตรงไหนก็ได้นะ ในเพจเดี๋ยว จะมาดูวิธีทำเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นิยมใช้ในการทำ vlog นะฮะ ตบมุกอะไรพวกนี้นะ ดูแล้วเพลิดเพลินนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่นะเราจะดูตัวอย่าง วิธีการใช้ก็ ตัวแรกนะฮะเราก็จับลงมาวาง ปุ๊บอย่างนี้ นี่ เราก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของมันนะฮะแล้วก็สมมุติว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้เราต้องการที่จะให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่ให้ทับคนนะฮะเราคลิกขวา transform จับมาเลยนะฮะวางแบบนี้ เราจะวางตรงไหนก็เลือกเอาเลยฮะตามสบายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด ดันนะทีนี้เราต้องการให้มันสั้นหรือยาวก็ได้นะเราก็ยืดอย่างนี้นะฮะ ถ้าจะให้มันยาวทั้งคลิปเราก็ยืดออกถ้าจะให้มันสั้นเราก็หดไป แบบนี้ นะฮะ เราต้องการเปลี่ยนข้อความทำยังไงฮะคลิกให้เหลืองนะฮะคลิกตัว ไตเติลให้เหลือง พอคลิกให้เหลืองปั๊บเรามาดูที่ด้านนี้นะฮะมันก็จะมี ตัว T ขึ้นมา ถ้าใครอยู่ที่แผ่นวิดีโออย่างนี้ให้เราย้ายมาที่ตัว T นะฮะแล้วก็ เราก็จะเห็นมีช่องให้เรากรอกนะฮะอันนี้สมมติว่าเราไปเที่ยวนะฮะได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะฮะ เลลาดัก แล้วก็ ไปเที่ยวนะฮะอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนสีได้นะตรงนี้มันก็จะให้เรา inner ก็คือสีข้างในนี้นะฮะเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เราจะเอาสีไหนเราก็เลือกไป นะสมมติว่าเอาสีนี้เราก็เลือกนะฮะเลือก เราต้องการที่จะให้เล็กให้ใหญ่นะฮะเรามาดูที่ radius นะฮะอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเพิ่มได้ลองดูนะฮะมี radius แล้วก็มี range นะฮะนี่ฮะ สามารถปรับได้เยอะนะปรับไปนะฮะปรับได้อย่างนี้ อันนี้คือเราปรับแถวบน นะฮะปรับแถวล่างนะฮะเราก็มาดูตรงนี้ เราสามารถที่จะจับอย่างนี้นะฮะให้มันออกมาให้ห่างกันได้ด้วยนะอย่างนี้ตัวหนังสือก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ตามปกตินะฮะเล็กใหญ่ได้ตามปกติ สีข้างในก็เปลี่ยนได้นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ ก็ลองเล่นดูนะ ประมาณนี้ เราสามารถที่จะเล่นได้อย่างอิสระนะฮะเนี่ยอย่างนี้ ก็ออกไปนะ แบบนี้ ลองดูพวกที่เป็นมี บาร์พื้นข้างหลังนะฮะ ก็คืออย่างนี้ เราเอาลงมานะ ปั๊บ นะฮะ เวลาที่เรายืดหดนะฮะ มันก็จะเด้งเท่าเดิมนะฮะ ความไวเท่าเดิม มันจะไม่มีว่าเวลาเรายืดให้ยาวอย่างนี้แล้วมันจะเด้งช้าอะไรไม่มีนะฮะ มันจะเด้งเท่าเดิมว่า จังหวะการเด้งเข้าแล้วออกได้ถูกล็อกไว้ อยู่แล้วนะให้ออกเข้าแล้วออกตามเวลาปกตินะฮะนี้นะ นี้มาดูในส่วนของปลั๊กอินที่มี background ด้านหลังติดมาด้วยนะฮะ ที่เราสามารถพิมพ์ลงไปพิมพ์ปั๊บก็ มันจะขึ้น background ให้โดยอัตโนมัติเลยนะ สมมุติว่าแบบนี้นะฮะ เราก็วางปั๊บ โอเค ลองพิมพ์ดูนะฮะ นะฮะ ก็มันก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว background ขึ้นมาเลย ไม่ว่าเราจะพิมพ์ ยาวแค่ไหน มันก็จะมี background ขึ้นมาให้ตามข้อความเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องไปทำ background ที่หลังนะ อันนี้สะดวกมากเวลาที่เราจะใช้ทำ background ทีนี้เรามาดูขอบบาร์ด้านหลังนะฮะ มันสามารถที่จะ ปรับนะฮะ ให้มันจางนะฮะ หรือว่าหายไปเลยก็ได้นะฮะ อันนี้นะฮะ เราก็สามารถปรับได้ นะฮะ ปรับแบบนี้นะ ส่วนขอบเนี่ยมันจะเป็นมนๆนะฮะ เราจะมาดูตรงนี้ roundness นะฮะ มันจะมนนะฮะ เราสามารถที่จะให้มนเท่าไหร่ก็ได้ เราสามารถปรับเพิ่มได้นะฮะ ถ้าเราไม่มนเราก็ ปรับออกแบบนี้นะฮะ ปลั๊กอินตัวนี้นะฮะ ก็ ปรับได้อิสระเลยนะฮะ เห็นไหมฮะว่าเราสามารถปรับขอบให้มนได้อะไรได้นะฮะ ตามสะดวก ไม่ปรับก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าปรับมนนิดนึงก็อย่างนี้นะฮะ เราก็ใช้ roundness ตรงนี้ปรับนะฮะ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องไปทำบาร์ต่างหากนะฮะ แล้วก็ปรับบาร์ปรับมนปรับอะไรได้นะฮะ สีก็เปลี่ยนได้เนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยนสีไป เราอยากจะเปลี่ยนสีไหนเราก็เปลี่ยนไปครับ อย่างนี้นะฮะ หาที่วางนะ คลิกขวา transform นะฮะ แล้วก็จับหาที่วางไปนะฮะ แบบนี้ ตัวหนังสือก็เปลี่ยนสีได้นะ ไม่เอาสีนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนสี outer นะฮะ คือขอบขอบรอบๆนี่นะฮะ เราก็สามารถเปลี่ยนขอบรอบๆได้ เราจะเปลี่ยนเป็นสีไหนเราก็เลือกไปเลยฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังสามารถ ปรับ radius ได้นะฮะ ให้มันเล็กให้มันใหญ่อย่างเงี้ยฮะ radius ปรับให้เบลอๆหรือว่าผสมสีแต่ละขอบลงไปได้เนาะ อันนี้เราก็ สามารถที่จะปรับได้นะฮะ ปรับได้หลายอย่างนะ ลองดู นะฮะนี่ ซ้อนขึ้นมาหน่อยแล้วตัวนี้หนาฮะอย่างเงี้ยก็ได้เนาะแล้วก็ ส่วน ขอบตัวหนังสือนะฮะขอบตัวหนังสือตัวนี้เป็นสีนี้เราก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีดำ หรือสีอะไรก็ลองดูนะครับว่าตัวนี้มันจะปรับให้นะฮะปรับให้นะฮะ ทำได้หมดเลยนะมันสามารถที่จะปรับได้นะฮะขอบด้วยเนาะ ขอบ โค้งเยอะไหมโค้งประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยโค้งได้นะฮะ ใช้ง่ายนะใช้ง่ายเนี่ย เราก็ดึงลงมาวางปั๊บคลิกขวา transform จัดที่ให้หน่อยตรงนี้มาดูปรับแต่งนะฮะคลิกให้เหลืองคลิกเหลืองปั๊บมันเห็นตัว T ขึ้นมาเราคลิกที่ตัว T แล้วเราถึงจะเห็นช่องนี้เราก็กรอก ข้อความเข้าไป ลองพิมพ์นะอย่างนี้นะฮะพอพิมพ์ปั๊บขอบบาร์ข้างล่างมันก็จะตามให้เลยนะ พอเราลงมาดูตรงนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะปรับ ขอบนะฮะ นี่นะฮะ บาร์ด้านหลังนะฮะ ให้จางเท่าไหร่ก็ได้เนาะสมมติว่าจางประมาณเท่านี้นะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้มันตัดไม่สวยเรามาดู roundness ตรงนี้นะฮะ roundness ก็ปรับขอบให้โค้งได้อย่างนี้ นะฮะปรับได้ ปรับขอบให้โค้งได้เนาะ เปลี่ยนสีข้อความ นะฮะปรับ radius ได้เนาะปรับสีปรับอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เราจะเล่นนะฮะอันนี้เราลองเล่นดูเปลี่ยนสีมันก็จะ ทำให้เราสามารถเล่นอะไรได้อีกเยอะนะฮะว่าเราเปลี่ยนมาอย่างนี้เราก็จะเล่นหลากสีได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ปรับไปนะฮะลองดูเนาะเพราะว่ามันจะมีปรับสีข้างนอกสีข้างในนะฮะมันทำให้ดูงานดูเป็นสามมิตินะ ฮะตัวนี้ก็จะปรับตรงสื่อให้เข้มนะฮะเข้มก็ปรับได้อีกนะฮะ ลองดูอีกอันนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เหมือนกันนะคลิกขวา transform นะฮะแล้วก็ขยับหาที่วาง ขอบปรับได้ไหมนะฮะคลิกให้เหลืองก่อนแล้วก็มาที่แผ่นตรงนี้นะฮะเราก็มาดู นี่ฮะ ตัวบนนะฮะสีเหลืองสีเหลืองเรามาดูนะฮะตรงนี้ roundness ก็ปรับได้เหมือนกันนะฮะนี่อย่างนี้เราก็ปรับได้นะฮะ thank you ข้างล่างก็มีนะฮะเราก็ปรับได้เหมือนกันนะเราก็มาดูนะฮะนี่ฮะชุดนี้ ใครสนใจก็มีจำหน่ายที่เพจ Plugin Final Cut นะฮะของ VDO School เขียนเองนะฮะ ปรับแก้ได้อิสระทุกตัวเลย แล้วเรามาดูอันนี้ลองฟึบอีกชิ้นหนึ่งนะฮะลองชิ้นนี้ ปั๊บอย่างนี้นะ สายหวานสมมุติว่าคลิกปั๊บ transform นะฮะ แล้วก็ มาคนนี้คนนี้สายหวานหนังสือใหญ่ไปนะ เราก็ลดลงปุ๊บแบบนี้ เราสามารถที่จะปรับแบบนี้ได้ ปุ๊บมาแบบนี้นะฮะ เราสามารถ tagging ได้นะฮะ tagging ชื่อกับคน tagging นะก็คือ tagging ให้มันติดไปเลยนะฮะ tagging ชื่อกับคนอย่างนี้นะฮะ เวลาที่ เราต้องการที่จะให้มันแท็กมันก็จะแท็กตามนะฮะ ใช้ได้ตามปกติลองดูสายเป้นะฮะชึบมา นี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็คลิกขวา transform นะ แล้วก็ เอามาวางที่คนนี้ ปรับนะฮะ ปรับได้ ต้องการให้เล็กให้ใหญ่ก็ ลดสเกลเอานะฮะ อย่างนี้ ถ้าเราต้องการเฉพาะแถวบนไม่อยากได้แถวล่างนะฮะ ก็ง่ายๆ คลิกให้เหลืองปั๊บ เรามาดูด้านนี้นี่ฮะ เราก็ลบ แถวล่างทิ้ง มันก็จะได้เฉพาะแถวบนมานะฮะ แบบนี้นะฮะ มันสามารถที่จะ ใช้งานได้นะฮะ เหมาะในการทำ vlog นะฮะสำหรับคนที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Plugin Final Cut เลยนะฮะ อันนี้ เป็น vlog ชุดที่ 3 แล้วนะฮะ 20 ชิ้น เก๋ๆ